สวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกับครัวแม่ผึ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีสิ่งดีๆมาฝากเช่นเคย จะมารีวิวเครื่องใช้ในครัวสุดเจ๋ง รับรองเลยค่ะว่าดีงาม แม่ผึ้งได้สั่งเครื่องบดเนื้อสัตว์นะคะ มาจากทางออนไลน์ เพราะต้องการที่จะใช้บดเนื้อสัตว์ไว้รับประทานเอง จะได้สะอาดถูกสุขลักษณะ แล้วก็อยากจะทำเป็นไส้กรอกนะคะ หรือว่าบดน้ำพริกไว้สำหรับทำขายได้ด้วย ในปริมาณที่มากพอสมควร เดี๋ยวมาดูกันนะคะ วันนี้ของมาถึงพอดีเลย มาแกะกล่องดูกันเลยค่ะว่าใช้งานดีแค่ไหนสวยอย่างไรนะคะ ถูกใจไหม มาดูกันเลย เครื่องบดเนื้อยี่ห้อ Jowsua มาถึงแล้ว มาเปิดกล่องรีวิวกับแม่ผึ้งเลยจ้า เปิดมาก็จ๊ะเอ๋กับคู่มือภาษาไทย มีรายละเอียดครบแล้วก็ดูง่ายมากๆเลย มาพร้อมกับใบรับประกันเครื่องลูกค้าสบายใจหายห่วงเลยจ้า อุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องมีมากมายหลายอย่างเลยจ้ะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะมารีวิวชัดๆเลยนะคะ ว่าประกอบอย่างไรแล้วก็มีวิธีการใช้งานเป็นอย่างไรบ้าง แม่ผึ้งจะรีวิวให้อย่างละเอียดเลยนะคะ ส่วนนี้จะเป็นตัวเครื่องบดค่ะ เปิดมาแล้วต้องร้องว้าวดังๆเลยทีเดียว เพราะว่าสวยงามน่าใช้จริงๆค่ะ นี่นะคะ เป็นตัวเล็กๆกระทัดรัดสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก น้องสวยงามทันสมัยน่าใช้มากจริงๆค่ะ น้ำหนักก็เบา สามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะบดในครัว บดในบ้าน หรือว่าจะนำไปใช้ข้างนอกก็ได้นะคะ เครื่องบดเนื้อของ Jowsua เขามีให้เลือกถึงสองสี วันนี้แม่ผึ้งเลือกเป็นสีดำค่ะ ดูคลาสสิกแล้วก็น่าใช้งานถูกใจมากๆ มาดูชุดอุปกรณ์ที่ให้มากับเครื่อง ตัวแท่นบดวัสดุดีมากๆ มีหัวพิมพ์ มีหัวที่ใช้ทำไส้กรอกนะคะ แล้วก็มีตัวดันเนื้อ ถาดใส่เนื้อสำหรับเตรียมการบดจ้ะ แม่พิมพ์สำหรับบดมีให้สามขนาดเลย อันนี้จะเป็นกรวยที่สำหรับทำไส้กรอก อันนี้จะเป็นตัวที่ช่วยดันเนื้อนะคะ ถาดสำหรับใส่เนื้อสัตว์ต่างๆในการเตรียมบด ตัวแท่นบดแล้วก็ใบมีดเขาใช้วัสดุอย่างดีเลยนะคะ มีน้ำหนักพอสมควรเลย มาดูรีวิวการประกอบเครื่องแบบง่ายๆกันเลยนะจ๊ะ นี่จะเป็นตัวแท่นบด แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็หมุน ดังคลิกค่ะ เข้าล็อกเรียบร้อยแล้ว ง่ายมากๆเลยจ้ะ เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว ตัวเครื่องนอกจากจะสวยแล้วก็ยังมีน้ำหนักเบานะคะ เปลี่ยนความคิดจากเครื่องบดแบบเก่าๆที่ทั้งหนักนะคะ แล้วก็ทั้งเทอะทะออกไปได้เลย ต่อมาเราก็นำถาดค่ะที่จะใส่อาหารต่างๆสำหรับบดวางไว้ด้านบนแบบนี้ เลือกประกอบได้นะคะว่าอยากจะให้ช่องบดเนี่ยมีขนาดเล็กแค่ไหน อันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยดันอาหารลงไปค่ะในการบดทำให้สะดวกมากๆ มาดูในส่วนของการถอดเครื่องเพื่อทำความสะอาดก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่กดปุ่มด้านข้างนะคะ แล้วก็หมุนหัวออกมา เพียงแค่นี้ค่ะ เราก็สามารถที่จะถอดอุปกรณ์ต่างๆ ไปทำความสะอาดได้แล้ว เครื่องทำความสะอาดตามปกติง่ายมากๆเลยจ้ะ ส่วนแม่พิมพ์แนะนำให้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ทาน้ำมันเคลือบไว้บางๆ ประกอบเครื่องเรียบร้อยแล้วก็มาดูรีวิวการใช้งานจากครัวแม่ผึ้งเลยจ้ะ วันนี้จะใช้บดหมูนะคะ ให้เป็นหมูสับแสนสะอาดแล้วก็อร่อยน่าทาน เวลาที่เราไปซื้อหมูสับค่ะ เขาอาจจะไม่ได้ล้างหมูแล้วก็นำมาบดเลย แต่ถ้าเกิดมีเครื่องนี้ แม่ผึ้งสามารถนำหมูไปล้างก่อนนะคะ แล้วก็นำมาบดสะอาดมั่นใจได้จ้ะ ในการใช้งานจริงก็ง่ายมากๆเลยจ้ะ แค่ใส่หมูบดลงไปในถาดนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องดันค่ะ ดันออกมา เพียงแค่นี้เราก็จะได้หมูบดคุณภาพแบบในห้าง แต่รับรองว่าประหยัดแล้วก็สะอาดมากกว่าจ้ะ เครื่องนี้สามารถบดอาหารได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ในปริมาณที่เยอะพอสมควร เหมาะมากๆเลยค่ะ ถ้าใครอยากจะทำอาหารขายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิ้นไส้กรอกน้ำพริกต่างๆ สามารถใช้เครื่องนี้ได้เลยค่ะ แม่ผึ้งแนะนำเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ในเวลาไม่ถึง ห้า นาทีเราก็จะได้หมูบดคุณภาพ ในแบบที่เราชอบแล้ว เครื่องบดจาก Jowsua ถ้าใครสนใจดูลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ฝากติดตามครัวแม่ผึ้งพร้อมเมนูอร่อยแล้วก็สาระดีๆมากมายเลยค่ะ